สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอุดอู Channel นะคะ วันนี้ค่ะเข้าสู่ช่วงใหม่นะคะ เป็นช่วงที่แบบว่าอยากให้ทุกคนระบายให้กับเรานะคะ เราจะแบบมาสนทนาคุยกันเรื่องระบายความเครียดอะไรเงี้ยซึ่ง ซึ่งชื่อช่วงว่าระบายกับเราเปล่า อาจจะดูแบบกวนโอยนิดนึงแต่ว่ามันเราก็ไม่ได้กวนนะคะ คือเราตั้งมาคือจริงๆเราเราตั้งช่วงเนี้ยมาสามวันแล้วความรู้สึกว่าเฮ้ยบางคนอ่ะมันมีความเครียดแบบทุกๆเรื่องอยากให้แบบว่าระบายให้เราฟังหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์กันมาว่าเออเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถช่วยแบบว่าระบายแล้วช่วยกันคุยเหมือนแชร์กันคุยกันมากกว่าอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งวันนี้เป็นหัวข้อที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะคะก็คือการเป็นติ่งและโรคซึมเศร้าทุกคนอาจจะงงดีว่าเฮ้ยแล้วการเป็นการติ่งวงเกาหลีและโรคซึมเศร้าเกี่ยวกับอะไรนะคะก่อนที่จะไปดูฟังฟังคลิปนี้ดูคลิปนี้กันนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ค่ะกดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องนี้นะจ๊ะช่อง Wood Wood Channel ด้วยนะคะ มาค่ะทุกคนเรามาจะเข้าสู่กันว่าทำไมการติ่งและการแล้วโรคซึมเศร้ามันเกี่ยวกันยังไงซึ่งจะบอกว่าเรานะคะเป็นหนึ่งที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่าน่าจะขั้นระยะ ที่สอง นะคะระยะแรกมันจะเป็นยังไงก็คือแบบว่า สมมติว่าคุณมีเรื่องเครียดอะไรมา มันกดดันอะไรอย่างคือซึ่งเราก็เป็นนะคะผู้เป็นโรคซึมเศร้าคือตอนที่ช่วงแบบว่า อ่าขึ้นปวชค่ะก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝันแบบเยอะมากเดี๋ยวขอไม่ลงรายละเอียดด้วยกันนะคะแล้วทีเนี้ยเราตอนแรกเราก็ไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยตัวเองเป็น ไปไปมามาค่ะทุกคนเอาเพื่อนทักมาไปไปมามาค่ะ เป็นเพราะ อาการใช่เริ่มใช่ไป หาหมออยู่หาหมอเป็นหมอธรรมดาค่ะเหมือนตรวจสุขภาพปกติแล้วเขาก็พูดแบบว่ามีเรื่องเครียดหรออะไรประมาณนี้ เออมันเป็นจะเป็นโรคซึมเศร้านะอะไรประมาณนี้นะคะแล้วถามว่าแล้วเกี่ยวกับการติ่งเนี่ยของติ่งกับวงกะหรี่เกี่ยวอะไรคือจะบอกว่าสมมติว่าคุณ หากิจกรรมอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะดูแบบยากนิดนึงอะไรใช่ไหมแต่เราคือการติ่งเพราะว่าเหมือนแบบช่วงตอนเด็กๆค่ะเราติ่งวง girl gen แบบ girl group อะเยอะมากพอมันทิ้งช่วงไประยะแบบยาวๆมากจนมาถึงแบบว่าปวสค่ะกลับมาติ่งอีกครั้งวงแรกที่ได้แบบติ่งจริงๆคือแบ็คแบ็คพิงทีนี้มาเป็นซูเปอร์จูเนียร์พอซูเปอร์จูเนียร์มา SHINee SHINee มา EXO EXO ล่าสุด NCT นะคะในหน้าตาตาจอตามที่คนเห็นนะ NCT ล่าสุดแล้วค่ะแล้วถามว่าเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรก่อน จะบอกว่า เรา มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ที่ เครียดหนักๆแบบว่าโดนกดดันอะทุกคนใครใครต้องต้องเป็นกันแทบทุกคนแบบแบบสมมติว่าจบใหม่จบปริญญาแบบใหม่ๆกิ้งๆเลยอย่างเงี้ยแต่ที่บ้านดันกดดันว่าหางานทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบช่วงที่เราหางานทำมันเป็นช่วงที่โควิดเนาะทุกคนมันก็ต้องแบบยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เออทำไงดีอ่ะมันเครียดไปหมดแล้วที่บ้านกดดันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกดดันว่ารีบหางานถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะ ก็เขาจะแบบเอาฝากงานไปกับที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เฮ้ย เราอยากหาเองอะไรอย่างเงี้ย จนแบบ เออ เครียดกดดัน คือหาวิธีทางคือหาสมัครงานนู่นนี่นั่นเกี่ยวอะไรเงี้ยคือช่วงว่างๆของเราคือได้ทำ YouTube แล้วก็เป็นการติ่งตอนแรกคลิปแรกของเราคือมันน่าจะเป็น Exo ก่อน Exo เรื่อยๆสักพักมาช่วงที่เราไปกักตัวค่ะกลับกลับจากหอค่ะคือแบบว่าเรา ย้ายหอแล้วกลับมาบ้านนะคะช่วงนั้นคือเราทำคลิปเยอะมาก นะคะแต่ข้อมูล NCT ตอนนั้นนะคือไม่ได้เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็เลยมันจะดูลำบากนิดนึงทีเนี้ยเราก็เริ่มแบบเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ Exo ก็ติ่งอยู่นะคะปัจจุบัน NCT แล้วก็ เริ่มเข้าเส้นเหมือนกันนะคะติ่งวงเยอะก็แบบว่าอืมเนาะเลือกไม่ถูก มันทำให้เราแบบว่าหายเครียดหายซึมเศร้าอยู่ช่วง ระยะถามว่าตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหมยังเป็นอยู่ค่ะถามว่าไอ้โรคซึมเศร้าเนี่ยมันหายมันหายไหมหายแต่ว่า คุณจะรักษาต่อเนื่องยังไงแต่สำหรับเราอะเราก็รักษาแล้วแต่ว่ามันเขาต้องเข้าใจฟีลนิดนึงว่า เออแม่งแบบ เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมันโดนกดดันอะใครเคยเป็นมั่งแบบว่าที่บ้านแม่งกดดัน แบบ มันต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวจะเป็นที่คลิปนึงทว่าทำไมถึงแล้วที่บ้านกดดันว่าให้ต้องเป็นนู่นนี่นั่นซึ่งเราแหกกฎไหม แหกค่ะแหกไม่รู้จะแหกยังไงแล้วนะคะแล้วพอมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า ช่วงแบบวิกฤตมากเลยทุกคนแฟนเก่าก็เลิกงานก็ยังหาไม่ได้ อ่า หาเงินนะคะโดนที่บ้านกดดัน ทำยังไง ทำยังไงใช่ไหม ก็คือหาตั้งแต่ช่วงหางานเราก็เหมือนแบบเราก็แบบว่าดูรูปแบบเกาหลี เฮ้ยแกจะบอกว่าการที่เราแบบว่า ฟังเพลงเขาดูรูปเขาอ่านแบบว่าบับเบิ้ลเขาอะมันคือความสุขจริงๆแล้วทุกคน มันแบบ เออมันคือกำลังใจของเราอะไรประมาณนี้ อย่างง่ายๆค่ะเราติ่งอ่ะคือ เรามีช่วงภาวะที่แบบว่าเฮ้ยซึมจริงๆแบบว่าไปเลยอ่ะทุกคนมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คุยกับเพื่อนก็ไม่กล้าบอกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเก็บไว้คนเดียวอะไรประมาณเนี้ย ก็เลย ดูตอนนั้นอะไทม์ไลน์ใน Twitter เราดันเป็นรูปพี่เต็งขึ้นมาแล้วเห็นพี่รูปพี่เต็งรูปหนึ่งอะค่ะซึ่งว่านี่เนี่ยมันจะมีไหมนะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหาก่อนเนาะ รูปพี่เต็นยิ้มเนี่ยเฮ้ยเราทำคลิปพี่เต็นอะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่ได้บอกสักทีว่ารูปไหนที่แบบเจอรูปแรกที่แบบว่าทำให้เราแบบว่า ฮึดมาสักครู่นะคะทุกคน เอ่อ เดี๋ยวใจเย็นนะคะทุกคน อืม รูปนี้ รูปนี้เลยค่ะ รูปเนี้ยมันทำให้เราแบบว่าเฮ้ยรอยยิ้มพี่เต้นสวยแล้วมันทำให้เราแบบฮึดแล้วก็จะมีอีกวงหนึ่งคือวง Exo นะคะ Exo น่ะเราจะเป็นเมนของพี่ Chanyeol นะคะอ่าคู่ชิปเราก็คือเอ่อคริสยอนอะไรนะคะรูปพี่ Chanyeol คือเรา save ไว้ในโทรศัพท์เยอะมากตอนนี้ก็คือย้ายข้อมูลมาเป็น iPad เรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะบอกว่ารูปพี่ Chanyeol ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย คือที่สุดมากยิ้มมันให้กำลังใจเราแบบ เออมันไม่ให้เราไม่ย่อท้อให้เราแบบว่าฮึดว่าเฮ้ย รอยยิ้มอะของพี่ Chanyeol หรือก็พี่เตนอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบว่า ให้เราฮึดสู้แม้จะอุปสรรคอะไรมากมายอะไรเงี้ยทำให้เราแบบ ฮึดกลับมาได้ตอนนี้ก็คือมีน้อง Jaemin เข้ามาอีกคนหนึ่งน้องน้อง Jaemin เข้ามา จะบอกว่าน้อง Jaemin ก็แบบว่าเป็น เรียกว่าไงเป็นแบบ เออวิชวลที่ตลกมากแล้วเวลาดูคลิปน้องอะไรที่ตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย เออมันทำให้เรายิ้มได้จริงๆนะคน แล้วคือในโต๊ะทำงานเรามันจะมี standee อันเล็กๆอะค่ะอ่าซื้อที่สยามนะคะเอามาน้อง Jaemin มาตั้งมันทำให้เราสมมติเราทำงานไปสมมติอะเราเจอทางตันเอ้ยคิดงานไม่ออกทำไงดีอะไรเงี้ย หันมาดูรูปน้อง Jaemin ก็แบบเออแล้วก็เหมือนเพ่งไปแป๊บนึงแล้วแบบว่ามีสมาธิมีสมาธิสมาธินะโอเคแล้วก็ตั้งสติใหม่แล้วก็มันจะมีใครที่นับถือพระพิฆเนศกับพระพระแม่อุมานั่นแหละค่ะเราก็จะมีนับถือพระพิฆเนศกับพระแม่อุมาเหมือนกันนะคะที่ เออให้เราแบบว่าตั้งสมาธิแล้วลงบอกให้พูดกับเขาว่าเออให้หนูตั้งสมาธิหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้นึกถึงเขาว่าเออ สมาธิเราต้องมีเราต้องทำนู่นนี่นั่นนะคะ จะบอกว่าการติ่งโรคซึมเศร้ามันช่วยคุณได้เยอะใครที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ จะบอกว่า ลองแบบว่าหา กิจกรรม activity ดูอ่าอย่างเช่นร้องเพลงหรือไม่ก็วาดรูปเราเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแก้มันจะช่วยคุณได้นั่นเองจะเรียกว่าแก้ไขไม่ได้เรียกว่าช่วยคุณได้อย่างเราอ่ะเราก็ฟังเพลงแบบว่าของพี่เต้นหรือไม่ก็ของพี่ Chanyeol Exo NCT Shinee อะไรอย่างเงี้ย Shinee คือเราเป็นเมนที่ Taemin เนาะ จะบอกว่า ลองฝากฟังเพลงหรือไม่ก็เออ ดูรูปภาพหรือไม่ก็วาดรูปเชื่อเราโรคซึมมันช่วยให้เราแบบว่าหายจากซึมเศร้าระยะหนึ่งแค่แบบว่าเสี้ยวหนึ่งที่เราเป็นอยู่ตอนเนี้ยก็คือตอนนี้เราก็คือแบบว่าทำช่อง YouTube ถามว่าในช่วงแรกมันกดดันไหมมันก็กดดันแบบว่าเฮ้ยมันมีคลิปเรามันจะมีคนดูไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปมาเรารู้สึกว่าสนุกไปกับมันมากกว่าเราไม่ได้แบบว่าโฟกัสด้วยแบบว่ายอดดูนะแต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเพราะความว่าเราชอบเราอยากเป็นเราอยากทำในสิ่งที่เราชอบเราอยากแบ่งปันให้ทุกคนได้ได้เห็นกันเนาะนะคะอยากจะบอกว่าคนที่พูดว่าโหเป็นแค่โรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยอะไรนู่นนี่นั่น คุณ ลองให้แบบมีคนสักคนนะมันโรคซึมเศร้าอยากคำพูดว่าสู้ๆนะให้พูดว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหมมันเขาเขาก็จะมองว่าเฮ้ยแล้วฉันจะสู้กับใครอ่ะ บอกไม่เป็นไรได้ไง เรามาเป็นเหมือนกันไหมลองเปลี่ยนคำพูดดูแบบว่า อย่างเราอ่ะมีเพื่อนในกลุ่มเราอ่ะมันก็รู้ใช่ไหมว่าใช้ต้องใช้ใช้คำอะไรที่แบบว่าไม่ให้เพื่อนแบบอย่างเรา กับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นโรคซึมเศร้าแบบว่าใช้คำว่าเฮ้ยสู้ๆอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยต้องใช้คำว่า เฮ้ยมันต้องผ่านมันไปให้ได้อย่างเงี้ยมันยังดูค่อยโอเค นะคะแล้วยิ่งเราอ่ะเราก็เหมือนแบบเอ๊ะเป็นโรคซึมเศร้าแต่สามารถให้คำตอบคุณเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะอีกอย่างความชอบคือ อาจจะบอกว่า ทุกคน ยิ้ม กันละนะคะ จะจะพูดว่ายังไงดีอะยิ้มเยอะๆโลกนี้มันไม่ได้ใจร้ายกับพวกคุณเสมอไป เนาะอย่างเราอะเราก็เหมือนแบบเราเคยมองเหมือนกันว่าโลกนี้แม่งใจร้ายแบบสุดๆเลยอะไรอย่างประมาณนี้แต่พอเรามองกลับกันทีนึงคือแบบ เฮ้ย โลกมันก็ไม่ได้ใจร้ายมันมีความใจดีอยู่แต่แค่ว่าเราจะมองโลกในแง่ร้ายตลอดไปจริงหรอ โอเคค่ะก็จบในคลิปนี้เรียบร้อยนะคะคือช่วงระบายกับเราเปล่า <laughs> อันนี้อันนี้นะคะใครที่อยากจะระบายกับเราสามารถคอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากให้เราอยากระบายเรื่องอะไรหรืออยากให้เราแบบว่า คุยเรื่องอะไรหรือว่าอยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรนั่นเองนะคะสามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคนก็ฝากด้วยนะคะอ้อมใจช่วงใหม่ของเราด้วยนะส่วนอ่ารีวิวนิยาย fic รูโมเมนต์ของอะไรนะคะอ่า รีวิวนิยาย fic ดงหลินอ่านก็ได้จบแล้วค่ะทุกคน ถ้าเราพร้อมเราจะรีวิวดงหลินให้ทุกคนนะคะส่วนเอ่อรูโมเมนต์ของเอ่อซีรีส์ของออเตนเนี่ยคือยังไม่ได้จบจริงๆนะทุกคนเราไปหาโมเมนต์คู่ที่เหลือมาให้ทุกคนเต็มที่นะคะทุกคนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์ค่ะกดแชร์กด subscribe ให้กับช่องนี้ได้จากช่องอู Channel ด้วยนะใครมีปัญหาอะไรสามารถระบายกับเราได้เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะโอเควันนี้ขอลาไปก่อนกับคำว่าสวัสดีค่ะ